เฮ้ยมันไม่ตรงเลย
ไม่มีอาการเลยแต่ว่า
เสื้อโรตารี่ชุดนี้สวยนะครับ
คุยกัน แล้วก็
ถ่ายรูปก่อนมอบเลยมอบก่อนถ่ายรูปกัน ตอบว่า
ครับ
ผมซึ่งเป็นตัวแทนของสโมสรสัตหีบ นายก ท่าน ต้องไปโรงพยาบาลครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับ ศูนย์พักคอยของเทศบาลเมืองสัตหีบเป็นครั้งที่สองซึ่งครั้งแรกเราก็ช่วย เครื่องวัดอุณหภูมิและอุปกรณ์การวัดออกซิเจนในครั้งนี้ก็หลายรายการครับครั้งแรก ประมาณห้าพันบาทครั้งนี้ประมาณสามหมื่นเศษ เราก็ได้รับความร่วมมือจากมวลมิตรสมาชิกและ คนที่มีจิตกุศล มาร่วมมอบในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ ทางเทศบาลเมืองสัตหีบหรือศูนย์พักคอยของ เทศบาลเมืองสัตหีบจงทำหน้าที่ช่วยเหลือชุมชน ให้พ้นจาก การเจ็บป่วยของโรคโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัส
โคโรนา
ไวรัสโค
โคโรนา
ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ทุกท่านและท่านนายกนะครับที่ มีความตั้งใจดีทำ ประโยชน์เพื่อ ส่วนรวมและชุมชนในพื้นที่ของเรา ครับ
เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลศูนย์ ซี ไอ สัตหีบ ที่บริเวณวัดเตาถ่านนี้ ขอขอบคุณ ท่านนายกสนิทนะตัวแทนของ นายกรวมทั้งอดีตนายกและผู้บริหารนายกโรตารี่ทุกท่าน นะครับที่วันนี้ได้นำ สิ่งของที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ใน ซี ไอ แห่งนี้นะครับเป็นที่ทราบกันนะครับว่าปัจจุบันนี้ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด เป็นไปอย่างแพร่หลายนะครับจนขณะนี้ เราแทบจะไม่ทราบเลยว่า คนที่เดินเฉียดไปเฉียดมากับเราอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยมีมีการติดติดเชื้อโรคขนาดไหน ติดไวรัสขนาดไหนเทศบาลเมืองสัตหีบพยายามทุกวิถีทางเพื่อเป็นการรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย รู้จักระมัดระวังแล้วเราก็ยังมีวัคซีน นะมีการใช้อุปกรณ์เครื่องเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆในการจัดการกับเรื่องไวรัสโควิดนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยก็คงเป็นเป็นไปไม่ได้ถ้าจะมีแค่หน่วยงานของเทศบาลที่เดียวนะก็ต้องมีหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน นะนอกจากพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังต้องใช้ความร่วมมือในการสนับสนุนในเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ต่างๆนะซึ่งสิ่งของต่างๆที่จะใช้ในเรื่องของไวรัสโควิดเนี่ย ส่วนมากก็คือวัสดุสิ้นเปลืองซึ่งใช้แล้วก็จะทิ้งไปไม่สามารถที่จะนำกลับมาทำความสะอาดหรือดำเนินการใช้แล้วใช้อีกได้นะนั้น เทศบาลก็ยังมีความจำเป็นก็มีความจำเป็นจะต้องใช้วัสดุสิ่งต่างๆเหล่านี้นะซึ่งจริงๆแล้ว ต้องเรียนว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางโรตารี่เคยต่างๆรวมทั้งดูจำนวนสิ่งของที่จะต้องใช้ในตามความจริงซึ่งท่านก็ได้มาดูแล้วก็วันนี้ก็นำสิ่งของต่างๆวัสดุต่างๆที่จะต้องใช้กลับมาให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ พวกเราดีใจกันมากนะครับเพราะว่าต้องหากันค่อนข้างที่จะลำบาก นะแล้วก็สิ้นเปลืองแล้วก็ยังมีมูลค่าที่ค่อนข้างสูง ก็เรียนว่า สิ่งของต่างๆที่มอบมาให้นี้จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็จะพยายามประหยัดที่สุดนะ นะแล้วก็เกิดความคุ้มค่านะ กับ การที่ท่านได้มามอบให้ถือว่าเป็นแบบฉบับหรือแบบอย่างที่ดีขององค์กร นะซึ่งเราเห็นว่าองค์กรต่างๆในทุกวันนี้ก็ลดน้อยลงเหลืออยู่แต่โรตารี่ที่ยืนหยัดมั่นคงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่ของเรานี้มาตลอดก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณนะท่านผู้บริหารโรตารี่ทุกท่านขอให้มีความสุขนะแล้วก็เป็น อยู่เป็นแบบอย่างของคนดีๆของสังคมต่อต่อไปครับขอบคุณครับ